เฮ้ยไวดีระวังเกงหลุดนะเว้ย ระวังนะ
เฮ้ย
เดี๋ยวเจอปิงทะเล
ปิงทะเลไม่ว่าปิงทะเล
ไม่เอาอยู่
เอาลองหัว
ไม่ไป
เหี้ยไม่ไป
ไม่ไปอ่ะ
ดันที่พี่ มัน
เอารัชนกรัชนกลองดิ
นี่เลย
เอารัชนก
เราจะลองเชื่ออะไรกันแน่เนี่ย
รัชนกนอนหงายนอนหงาย
นอนหงาย
นอนนอนหงายนอนหงาย
เป็นที่ปากที่
พอแล้ว
จมน้ำเลยจม
ไม่จม โอ้ยเล่นจนซีดหมดแล้วอะนอนหงายมา
นอนหงายนอนหงายนอนหงาย
เฮ้ยไอ้นี่ได้ของเล่นใหม่แล้ว
เออ ได้ของเล่นแล้ว
เสิร์ฟ
ขยับไปขยับไปอีกขยับไปอีกขยับไปอีกเดี๋ยวดีดใส่หน้า
เล่นเดี๋ยวก็เล่นนะ
ไปขยับขึ้นมานอนดีๆดิ
ไม่มึงนอนตรงนี้นอนตรงนี้
นอนดีๆดิ
นอน
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนก็เล่น
เออนั่นแหละ
เออเอายัง เอายัง เอาดิเอาดิเอาดิ
เอาดิ
กัดฟันทำไมวะน่ะ กัดฟันอะไรเขี้ยวเอ้ยเอาดิเอาดิ
เรือไม่ล่มเลยว่ะ
อ่าช่วยด้วย
เฮ้ยอย่าไปขี่ระวังหกหัก เดี๋ยวลงมาหักนะ
พอจับจับหน่อยหนู
โอ้โหแค่นี้หอบแล้ว
ไม่ไหวแล้วเหนื่อย
ไปสักหน่อยไปเลย
เหนื่อย
ทำไมนู่นไปลึกๆนู่นเลย
ฉันเหนื่อย
ไม่เอาหนู
ว่ายน้ำเป็นเปล่า
ว่ายน้ำไม่เป็น ถ้าจงจ่ายหกพัน
ระวังบาดนะ
เฮ้ย
ระวังบาด
ไม่ลงเลย นะ
Come on come on
เดี๋ยวมันหักเดี๋ยวมันหัก
นะเฮ้ย
เอาไม่หัก
อะไรวะ
ลองช